สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนนะครับจอ vivo y17 กันนะครับ มาดูกันเลย สำหรับ vivo y17 นะครับ จะเป็นฝาลักษณะนะครับ เป็นแบบ คลิปล็อกนะครับ เราไม่ต้องแซะนะครับ ฝาหลังเลยนะครับ เราก็แค่ถอดนะครับถาดซิมออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ถอดถาดซิมออกมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้นะครับ เล็บนะครับของเรานี่นะครับ ผมสอดเข้าไปค่อยๆสไลด์ขอบนะครับ ค่อยๆสไลด์ขอบเขาขึ้นมานะครับ นะกลุ่มนี้ไม่ต้องนะครับ ทำการแซะจอวางกาว ฝาหลังนะครับ ผมไม่ต้องแซะฝาหลังนะครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะเป็นแบบคลิปบอร์ดนะครับ ค่อยๆขยับขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งดึงออกไปนะครับ เปิดแบบนี้นะครับ ด้านนี้ครับ เขาก็จะมีสแกนนิ้วนะครับ ติดอยู่นะครับ ให้เราทำการนะครับ ยกสแกนนิ้วออกนะครับผม ซึ่งเป็นอุปสรรคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ อย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเคลียร์น็อตกันนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์น็อตออกไปหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่มีน็อตแล้วนะครับ เราก็ยกนะครับ ตะแกรงฝาครอบนะครับ บอร์ดออกมาได้เลยนะครับ โอเค เราก็จะเจอแบตเตอรี่เนาะนี่คือแบตเตอรี่นี่คือจอนะครับ เราก็จะยกซ็อกเก็ตนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสวิตช์นะครับ เราก็จะยกซ็อกเก็ตขึ้นมานะครับผมแบบนี้นะครับ ค่อยๆทำด้วยความระมัดระวังนะครับ จากนั้นเราก็ถอดแบตเตอรี่ออกมาก่อนได้เลยครับ ปึ๊บ นี่นะครับ สายแพรจอก็คือเส้นนี้นะครับ เราก็จะทำการลอกแล้วก็ถอดจอออกมาได้เลยครับผม vivo y17 นะครับ พอเราทำการวางจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เรานะครับก็สามารถเอายางออกได้เลยครับผม นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำความสะอาดนะครับ บริเวณขอบนะครับ แล้วติดฟิล์มเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จแล้วนะครับสำหรับ vivo y17 นะครับผมพอเราติดฟิล์มเรียบร้อยก็จะกลับ นะครับเข้ามาสดใสใหม่เหมือนเดิมนะครับผม นะครับใช้งานได้แล้วนะลูกค้าสามารถทำเองได้นะครับ ถ้าสนใจในเรื่องของตัวจอนะครับก็ที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ